ดุอายามเช้าขอให้ร่ำรวยและเป็นคนดีอีกด้วย นี่เป็นดุอาที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้อ่านดุอาบทนี้ทุกวันยามเช้าหลังละหมาดซุบฮีนั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลฮุดาวัตตุกาวัลอาฟาฟะวัลกินา ทำไมดุอานี้ถึงมีความสำคัญในเรื่องของความดีในขณะเดียวกันในเรื่องของริสกีและความร่ำรวยอีกด้วยเรามาดูความหมายกันอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลฮุดาอัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์เนี่ย ซึ่งทางนำทุกท่านครับ เวลาเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่เนี่ย มนุษย์ทุกคนอยู่ภายใต้การตัดสินใจครับ การตัดสินใจอันหมายถึงเราจะซื้ออะไรจะกินข้าวอะไรจะไปไหนทำอะไรบริหารอย่างไรตัดสินใจยังไงจะลงทุนดีไหมนะหรือไม่ลงทุนดีจะคุยกับลูกน้องยังไงนะหรือจะเอายังไงดีกับเรื่องนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การตัดสินใจ ดังนั้นการตัดสินใจที่สวยงามคือแต่การตัดสินใจที่ภายใต้อัลฮุดาคือทางนำดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องขอดุอานี้อย่างมากถัดไปคือวัตตุกอหรือเขาเรียกความตุกอคือความยำเกรง ความยำเกรงอันหมายถึง เวลาเราใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ แน่นอนแหละมนุษย์ไม่ได้ perfect จะมีบางจุดที่เรามีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีมีบางช่วงที่เราสามารถที่จะ เอ่อออกนอกลู่นอกทางแต่ถ้าเรามีความยำเกรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์เราจะซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังนั่นก็คือความยำเกรงดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำสิ่งนี้เราก็นึกถึงอ่ะไม่ได้เราต้องยำเกรงต่อพระองค์นะอันนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมีเกราะป้องกันให้กับเรา ถัดไปคือวัลวัลอาฟาฟะคือ การบริสุทธิ์จากตัณหาต่างๆอันหมายถึงกิเลสหรือบาปใหญ่ต่างๆมาทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองได้โดยที่เราไม่อยากจะไม่มี ไม่ไม่เผลอไปทำสิ่งที่ฟะฮชาวัลมุนกัรหรือบาปชั่วโดยเฉพาะบาปใหญ่ต่างๆนะครับ อันสุดท้ายคือวัลกีนะและความ และความร่ำรวยทุกท่านทุกท่านดูนะ นานๆทีจะเจอดูอาที่แบบดูอาบทเดียว แต่ครอบคลุมถึงความหมายหลายๆอย่าง ซึ่งในดูอาบทนี้เริ่มต้นด้วยอัลฮุดาความทางนำวัตตุกอความยำเกรง วัลอาฟาฟาและความบริสุทธิ์นะครับการเป็นคนดีที่ไม่ได้ยุ่งกับบาปใหญ่ต่างๆนะครับความชั่วช้า แล้วก็ปิดท้ายด้วย วัลกินาหรือความร่ำรวย ทุกท่านครับเราดูนะโครงสร้างของดุอานี้มันดีมากๆเลย มันทำให้เราเป็นคนรวยและเป็นคนดีด้วยดังนั้นฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ครับส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้อามานกับดุอาบทนี้และคุณก็ได้เป็นสะพานบุญได้ผลบุญอีกมหาศาล และถ้าและถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ผมได้วิเคราะห์ดูอาบทนี้ได้สอนเนื้อหาที่มันลึกซึ้งเช่น การทำธุรกิจแบบอิสลามการปลดหนี้แบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมีลูกศิษย์หลายคนได้เอาวิชาที่ผมสอนไปเนี่ย ผ่านดูอาปลดหนี้ของท่านนบีเนี่ยวิเคราะห์มาเป็นแนวทางวิทยาศาสตร์ ลูกศิษย์หลายคนได้รับการปลดหนี้ไปเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็วิ วิธีการ อัปเกรดจิตวิญญาณใหม่ และหลายสัปดาห์ที่ผมสอนเนื้อหาที่แตกต่างกันละหมาดอย่างไรให้มีริสกีมากมายเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ผมสอนผ่านออนไลน์ผ่าน Zoom เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปทุกๆวัน ศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์สามวันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณชัดเจนแล้วนะครับเหมาะสำหรับ ข้าราชการเจ้าของธุรกิจ คนที่อยากจะมีริสกีเพิ่มเติมคนที่อยากจะ อัปเกรดคุณภาพชีวิตของตัวเองกดลิงก์ลงทะเบียนด่วนที่ผมแปะไว้ในคลิปนี้นะครับและชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยหลังจากที่ได้เรียนกับผมอินชาอัลลอฮ์เพราะความรู้ผมที่ผมสอนเนี่ยเอาความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ ในอัลกุรอานและในหะดีษมาบรรจบกันมาแบบบูรณาการและกลายเป็นเคล็ดลับความรู้ที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงและทำให้คุณประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ